ทุกคนเราอยู่กันที่ Manhattan Beach ถึงแล้ว คนเยอะมากเลยวันนี้ เครื่องบินเพิ่งจะมาถึงเมื่อกี้เอง ตอนนี้เขากำลัง deplaning กันอยู่ ก็เดี๋ยวนั่งรอกันไปก่อน เครื่องบินเราอยู่ตรงนู้นทุกคนนู่นเห็นไหม อยู่ตรงนู้นอ่ะ D37 ช่วงนี้เป็นวันอีกวันหนึ่งที่คนเดินทางเยอะเพราะว่าเป็นช่วง holiday season เป็นThanksgiving ฉะนั้นคนก็จะเดินทางเยอะสนามบินตอนนี้แน่นมากนะครับ Alright ถึงเวลาที่ต้องทำงานแล้ว วันนี้ลากกระเป๋ามาแค่ใบเดียวเบาๆ แค่นี้ New Year. Bye bye, sweetie. Bye. Bye, take care. Have a good one. มาถึงโรงแรมแล้วทุกคน เดี๋ยวพาทัวร์ห้องสักนิดหนึ่งเพราะอยู่นี่ประมาณ 16 ชั่วโมง เป็นโรงแรมที่อยู่ติดสนามบินเลยนะ จริงมีทั้งครัวให้ด้วยนะครับ มีไมโครเวฟที่ทำกาแฟ ซิงค์ล้างจาน จริง ๆ แล้วน่าจะมีพวกถ้วยจานให้ด้วยแหละ เอาตู้เย็นอยู่ตรงนี้ ถ้วยจานน่าจะอยู่ข้างบนอ่ะถ้วยจานไม่มี หลอกกันนี่หว่า นี่ก็เป็นมุมทำงาน จะมีมุมนั่งเล่นด้วย อันนี้ก็เตียงอีกมุมหนึ่ง ถือว่าเป็นห้องใหญ่อยู่พอสมควร ห้องน้ำอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ทีวีเครื่องหนึ่ง
70 years later.
Hello. Pick up for Woody Pong, right? For Tyler. Yes. Thank you. All right.
Going to Manhattan Beach.
Yes. The weather is nice, so why not?
Where are you from, sir?
<laughs> Yeah.
Where are you from?
Texas.
คนขับ Uber คุยเก่งมากคุยกันตั้งแต่รับส่งจนถึง drop off ประมาณเกือบ 20 นาทีได้ นางบอกนางอยากจะเป็นแอร์แต่ตอนนี้สมัครสายการบินไหน ก็ยังไม่มีสายการบินรับเลยก็ให้สมัครไปเรื่อยๆ เป็นกำลังใจให้เนาะ
3 hours later.
Can you move it along? I'm all out of time cards.
ทุกคนเราอยู่กันที่ Manhattan Beach ถึงแล้ว คนเยอะมากเลยวันนี้ มาถึงตรงที่มันเป็นสะพานปลาแล้วทุกคน ตรงนี้ก็มันเป็นpublic space แล้ว ก็มีทั้งคนใส่หน้ากากไม่ใส่หน้ากากก็แล้วแต่เพราะว่าเขาไม่ได้บังคับตรงนี้แล้ว ถ้ามั่นใจว่าไม่กลัวติดก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ อากาศดีมากทุกคน ตีอุณหภูมิได้น่าจะประมาณสัก 17-18 องศาได้ตอนนี้อาจจะต่ำกว่านั้นก็ได้เพราะว่าอยู่ริมทะเล อากาศดี น่าจะจำได้ว่าข้างหลังเนี่ย น่าจะเป็นซีนที่ลาลาแลนด์ที่เอมมาสโตนกับพระเอกมาเต้นด้วยกันข้างหลัง ตรงนั้นจำได้ไหมนี่แหละ น่าจะเป็นตรงนี้แหละเพราะจำเสาไฟได้ ถ้าดูในฉากเรื่องหนังลาลาแลนด์นะทุกคน อ่ะ spot คนเล่น surfing ซะหน่อย อือหืออย่างกับดาราฮอลลีวูด ไปละ ไปละ Pier ตัวเนี้ย ไอสะพานปลาเนี้ยสร้างมา 3 ครั้งตั้งแต่ปี 1897 แล้วก็พังเพราะ Winter Storm ก็มาสร้างที 1924 แล้วก็จนมาจบปี 1992 ก็ถือว่ายังใหม่อยู่แค่20 กว่าปีเอง ไม่ใช่สิ 1992 ใช่ 24 ปีได้ 24-25 ปีได้